Super Review PODCAST สร้างสรรค์สาระและบันเทิง มาแชล แอปเปิลไวท์ สัญญาสู่ความเป็นนิรันดร์ โลกใกล้ถึงกาลอวสาน นี่ก็คือการกุเรื่องมหันตภัยเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และนี่คือกลยุทธ์และสูตรสำเร็จสำคัญที่สุดสำหรับศาสดา ผู้จะเป็นเจ้าลัทธิคลั่ง ที่จะใช้พูดให้กับเหล่าสาวกผู้มีจิตใจอ่อนไหว และไม่มั่นคง ให้ทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไข หากนำไปผนวกกับเรื่องราวไซไฟหรือเรื่องราวมนุษย์ต่างดาวด้วยแล้วล่ะก็สามารถนำมาใช้ในการสร้างพลังและอำนาจให้กับเจ้าลัทธิจนสร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งลัทธิประตูสวรรค์ Heaven's Gate โดยมาแชล แอปเปิลไวท์นำกลยุทธ์นี้มาใช้ในการดำเนินลัทธิได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุด จนนำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนใจที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ลัทธิคลั่งอีกด้วยครับมาแชล แอปเปิลไวท์มีวิธีการและใช้กลยุทธ์วันสิ้นโลกนี้ในการควบคุมผู้คนได้อย่างไร มาแชล แอปเปิลไวท์เกิดในช่วงทศวรรษที่ สามสิบ ใช้ชีวิตในวัยเด็กในโบสถ์เพสไบทีเรียนแห่งหนึ่งที่เท็กซัสเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ปลูกฝังความคิดเรื่องการไถ่บาปและการถูกช่วยให้รอดและการหลุดพ้นจากบาปมาตลอดและเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็เป็นนักแสดงละครเวทีเป็นถึงศาสตราจารย์ด้านดนตรีแต่ก็สนใจในด้านการหลุดพ้นหรือความเป็นนิรันดร์อยู่ไม่เสื่อมคลายครับและเขานะฮะก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิ New Age ด้วยนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ เจ็ดสิบ มาเชลก็ได้เผชิญกับเรื่องราวบางอย่างทำให้เขาเนี่ยเกิดความไม่มั่นคงทางด้านจิตใจนะครับอ้างว่าตนเองนั้นได้ยินเสียงกระซิบจากสวรรค์มาบอกเขาว่ามีภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะต้องทำให้สำเร็จก็คือการนำพาผู้คนให้ค้นพบกับชีวิตความเป็นนิรันดร์นะครับ ซึ่งดูไปดูมาแล้วนะฮะมันก็ไม่ต่างกับชานดาร์กหญิงสาวคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนักบวชผู้เคร่งครัดในช่วงที่ยุคฝรั่งเศสเนี่ยต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากอังกฤษนะครับซึ่งเธอเนี่ยอ้างว่าได้ยินเสียงจากสวรรค์บอกให้เธอทำหน้าที่ในการปลดแอกชาวฝรั่งเศสและแม้ว่าเธอจะนำทัพรบชนะหลายครั้งนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเธอก็พ่ายแพ้และก็ถูกนำไปเผาทั้งเป็นครับต่อมาทั่วโลกเนี่ยนะฮะกล่าวขานว่าเธอเนี่ยเป็นวีรสตรีโจนออฟอาร์คนะครับ แต่สำหรับมาแชล แอปเปิลไวท์เนี่ยมันไม่ได้จบสวยแบบชานดาร์กนะครับซึ่งจะจบยังไงนะฮะก็ขอให้ติดตามฟังไปให้จบเลยนะครับ ต่อมามาแชลเนี่ยนะฮะก็ได้พบกับบอนนี่เนตเติลนางพยาบาลสาวที่อยู่ในกลุ่ม New Age เช่นกันครับทำหน้าที่ในการจัดการเข้าทรงและตรวจดวงชะตาโหราศาสตร์ของเหล่าสมาชิกนะฮะ และบุพเพก็อาละวาดให้ทั้งสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันมาเชลเรียกตัวเองว่าโดส่วนบอนนี่เรียกตัวเองว่าที ทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าหลงไหลเรื่องราวการหลุดพ้นชีวิตนิรันดร์และความคลั่งไคล้เรื่องมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันเลยนะครับ พากันขับรถตระเวนไปทั่วประเทศเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต จนพบว่าทุกชีวิตในโลกใบเนี่ยนะฮะล้วนแต่กำหนดเอาไว้แล้วในคัมภีร์ไบเบิล และก็ถูกตัดสินในวันสิ้นโลกทุกคนเลยนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่คัมภีร์ไบเบิลเขียนเอาไว้ทุกประการทั้งสองเชื่อว่าการรอดพ้นจากวันสิ้นโลกนั้นจะต้องเดินทางไปกับมนุษย์ต่างดาว โดยขึ้นยานของพวก ยู เอฟ โอ เนี่ยไปสู่สวรรค์ที่อยู่ไกลๆนู่นเลยนะครับ และผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นจะสามารถเดินทางไปได้ ทั้งสองคนเนี่ยจึงทำการตั้งลัทธิที่ชื่อว่าลัทธิประตูสวรรค์หรือ Heaven Gate ขึ้นมาครับ โดและทีบอกทุกคนว่าทั้งสองคนนะฮะไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นสิ่งพูดภูมิสวรรค์นะครับ โดยที่เรียกกันว่า Next Level ที่มีชีวิตเป็นอมตะทำหน้าที่ควบคุมสิ่งมีชีวิตต่างดาวทรงภูมิอีกทีหนึ่ง ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของทั้งสองคนก็จะสามารถเดินทางไปยังดินแดนสวรรค์ที่เรียกว่า Next Level อาศัยอยู่ได้ด้วยนะครับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ วันที่โดและทีประกาศบอกกับสาธารณชนนะฮะ ก็มีผู้คนประมาณ สี่สิบ คนเชื่อเขาทันทีและก็ร่วมลัทธิประตูสวรรค์ทันทีเลยนะครับ โดและทีได้ชักชวนคนจำนวนหนึ่งนะฮะจากรัฐโอเรกอนและให้พวกเขาเนี่ยทิ้งครอบครัวละทิ้งทรัพย์สินเพื่อย้ายไปอยู่ที่รัฐโคโลราโดครับ ที่นั่นศาสดาสองคนเนี้ยก็ได้สอนและบังคับทุกคนอย่างเข้มงวด โดยบอกว่าการจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ได้นั้น จะต้องทำให้ตัวเองนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องครับ นั่นก็เป็นการควบคุมเหล่าสาวกไม่ให้แตกแถวและปฏิบัติตาม โดยที่ไม่มีการตั้งคำถามแต่อย่างใดนะฮะซึ่งเจ้าลัทธิคลั่งหลายคนก็ได้ใช้กฎของความบริสุทธิ์เนี่ยเอาไว้ควบคุมสาวกด้วยเช่นกันครับ ก็อย่างเช่นลัทธิของมุนซองมยอนเจ้าลัทธิจากเกาหลีนะฮะบังคับให้เหล่าสาวกที่แต่งงานกันเนี่ยเมื่อจะไปปฏิบัติกิจจะต้องทำต่อหน้ารูปของตนเองสามวันครับลูกที่ออกมานั้นนะฮะจะได้บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ ส่วนโซกะอาซาฮาระแห่งญี่ปุ่นนะฮะบังคับให้สาวกเนี่ยกลืนผ้าพันแผลลงไปในคอครับเพื่อทำให้อาเจียนเอาอาหารที่มันไม่บริสุทธิ์ออกมานะครับ หรือไฮมี่โกเมสเจ้าลัทธิสุดเซ็กซี่จากสหรัฐอเมริกาบังคับให้เหล่าสาวกเนี่ยกินคลีนดูแลผิวพรรณทรงผมกำจัดขนหน้าอกให้สวยงามก็เพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์นะครับและก็สามารถนำชีวิตนั้นไปสู่ความเป็นนิรันดร์ได้ครับ ซึ่งการทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องตามหลักของลัทธิประตูสวรรค์นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการกินอาหารที่มีการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด จะไม่กินอาหารขยะงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่เสพสื่อบันเทิง ไม่เล่นกีฬา อดอาหารไปเลยก็มีนะครับ สวดมนต์ภาวนาฝึกจิตใจ ห้ามมีเพศสัมพันธ์ จนหลายคนเนี่ยพากันไปทำหมันซะเลยครับ ซึ่งข้อห้ามทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันก็คือการฝึกขับไล่จิตแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกไปครับ เพราะใน next level เนี่ยมันปราศจากจิตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบบไม่มีเลยนะครับ นอกจากนี้นะฮะยังกำหนดชุดคำพูดเพื่อให้มันห่างไกลจากความเป็นมนุษย์ไปเลยครับ เช่นอาหารเนี่ยให้เรียกว่าเชื้อเพลิง ห้องครัวเนี่ยให้เรียกว่าแลบโภชนาการ ห้องซักรีดให้เรียกว่าแลบไฟเบอร์ การออกไปหาเงินนะฮะหรือไปทำงานเนี่ยให้เรียกว่าปฏิบัติภารกิจนอกยานเพื่อหากิ่งไม้เป็นต้นครับ ทุกคนนะฮะจะต้องเตรียมตัวราวกับว่าเป็นลูกเรือและจะต้องขึ้นบินไปกับยานอวกาศที่ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะครับ ต้องตัดขาดแรงกระตุ้นจากความเป็นมนุษย์เพื่อเข้าสู่ภาวะของความเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือ next level ให้ได้มากและเร็วที่สุดครับ ซึ่งเหล่าสาวกเนี่ยก็ปฏิบัติตามอย่างเต็มที่เลยนะฮะ แต่สำหรับสาวกบางคนที่เฝ้ารอวันที่จะได้ผ่านขึ้นไปสู่ประตูสวรรค์มันก็เนิ่นนานเกินไปจากการรอครับ มันไม่มียานอวกาศลำใดเลยผ่านมารับพวกเขาสักที ไม่มียานลำไหนเลยนะฮะที่จะพาเขาไปยังดินแดนแห่งสวนสวรรค์นั้นได้ มันก็เลยทำให้สมาชิกบางคนเนี่ยถอนตัวออกไปไม่น้อยเลยครับ แต่จุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดของลัทธิประตูสวรรค์ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บอนนี่ เนตเติลผู้ร่วมก่อตั้งก็เสียชีวิตลงครับ นั่นมันทำให้เหล่าสาวกหลายคนตั้งคำถามว่าการที่เราจะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์แบบเป็นๆ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไปได้เหรอ เพราะบอนนี่ที่อ้างตนว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเป็น next level แล้วทำไมถึงยังต้องเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ก็คือโรคมะเร็งนะครับ นั่นมันก็คือเครื่องหมายคำถามอันใหญ่โตที่มาแชล แอปเปิลไวท์ต้องแก้ให้ได้ เพื่อยังคงให้ผู้คนนั้นศรัทธาในตัวเขาอยู่ครับ และไม่นานเลยนะครับ เขาก็สามารถแก้ปัญหาได้ และประกาศบอกกับเหล่าสาวกว่า ร่างกายของมนุษย์นั้นก็เป็นเพียงภาชนะเท่านั้น มนุษย์เราสามารถละทิ้งกายเนื้อเพื่อไปอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นได้ เขาเนี่ยให้ทุกคนสวมแหวนไว้ที่นิ้วนางของมือซ้ายครับ เขาบอกกับทุกคนว่าได้แต่งงานกับลัทธิประตูสวรรค์แล้ว นั่นคือการให้คำมั่นสัญญาของเจ้าลัทธิว่าผู้คนในลัทธินั้นจะสามารถไปสู่ภารกิจและไปสู่ดินแดนของพระเจ้าที่มอบหน้าที่ให้กับเขาได้จงได้เลยนะครับ และจากนี้นะฮะขอให้ทุกคนเนี่ยรอสัญญาณบางอย่างที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะมารับดวงวิญญาณของทุกคนไปยังดินแดนนิรันดร์ครับ ซึ่งไม่นานนักนะฮะมาแชล แอปเปิลไวท์ก็เล็งเห็นสัญญาณนั้นนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ก็มีข่าวดาวหางเฮล-บอปป์กำลังโคจรเข้ามาใกล้นะฮะ มาแชลประกาศบอกกับสาวกให้เตรียมตัว เขารวบรวมสมาชิกอีกครั้งหนึ่งครับ ประกาศว่ามันจะมียานอวกาศเดินทางมาพร้อมกับดาวหางเฮล-บอปป์นั่นนะฮะ และกำลังจะเดินทางมายังโลกเพื่อรับพวกเขาทุกคนไปยังดินแดนแห่งสวงสวรรค์ครับ แต่ทุกคนนะฮะจะต้องทิ้งกายเนื้อไปครับ ยานอวกาศจะรับไปแต่เพียงแค่จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ จากนั้นอีก สิบสอง ปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาแชลให้สาวกสร้างเว็บไซต์ พิมพ์หนังสือพิมพ์ และบันทึกวิดีโอให้สัมภาษณ์ของทุกคนนะครับ ก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ภารกิจ และแสดงเป้าหมายสูงสุดของลัทธิให้กับทุกคนในโลกนี้ได้รับรู้เอาไว้ จากนั้นก็ให้นางพยาบาลสาวกผู้ซื่อสัตย์ของลัทธิสองคนได้เตรียมยานอนหลับขั้นรุนแรง ผสมลงไปในอาหารและเครื่องดื่มให้กับทุกคนที่พร้อมจะเดินทางไปยังดินแดนแห่งสวงสวรรค์ พร้อมกับเตรียมเครื่องแต่งกายชุดดำ รองเท้าผ้าใบสีดำ และก็เตียงนอนจำนวนมากเอาไว้ด้วยครับ จากนั้นในค่ำคืนวันหนึ่งปลายเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขณะที่ดาวหางเฮล-บอปป์กำลังโคจรเข้าใกล้โลกเต็มทีนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พบศพจำนวนถึง สามสิบเก้า ศพ ประกอบไปด้วยผู้หญิง ยี่สิบเอ็ด ศพ และผู้ชาย สิบแปด ศพ หนึ่งในนั้นรวมถึงมาแชล แอปเปิลไวท์ เจ้าลัทธิประตูสวรรค์อยู่ด้วยครับ ทั้งหมดนะฮะ อยู่ในอาคารแห่งหนึ่งในเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้งหมดแต่งกายด้วยชุดสีดำ และรองเท้าผ้าใบสีดำครับ ไม่มีการพบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการต่อสู้แต่อย่างใดเลยนะครับ ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยแค่นอนหลับไปเฉยๆ พร้อมๆกันเท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีสมาชิกลัทธิบางคนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ที่เชื่อว่ายังมียานอวกาศจากมนุษย์ต่างดาวทรงภูมิที่ยังลอยลำอยู่เหนือหัวของพวกเราครับ และคอยจะนำพวกเราทุกคนเนี่ยไปยัง next level นะครับ เดินทางไปยังอวกาศอันเป็นนิรันดร์ที่อยู่ไกลโพ้น ตามหลักคำสอนของมาแชล แอปเปิลไวท์ และบอนนี่ เนตเติลผู้ก่อตั้งลัทธิประตูสวรรค์ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วแม้ว่ามาแชล แอปเปิลไวท์กับเหล่าสาวกที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังคงต้องทรมานกับชะตากรรมอันเลวร้ายมากกว่าความตายก็คือพวกเขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวอันตรายเป็นตัวประหลาดแล้วก็เป็นตัวตลกซึ่งถูกสื่อมวลชนหลายแขนงเนี่ยนำเรื่องนี้มาล้อเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่คิดว่านั่นมันคือเรื่องราวที่แลกมาด้วยชีวิตของคนหลายคนชีวิตของคนหลงทางถึงสามสิบเก้าคนที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ผู้ที่มีความเปราะบางทางด้านจิตใจเท่านั้นเองนะครับ